เบนซ์ เรซซิ่งพูดความรู้สึกนอนบ้านคืนแรกหลังได้รับอิสรภาพพร้อมตอบความสัมพันธ์แพท ยังคงเป็นอีกประเด็นที่ถูกติดตามหลังจากที่เบนซ์ เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมเปิดใจครั้งแรกว่าตลอด หก ปีที่ต่อสู้คดีต้องเสียเงินและเวลา แต่ก็อยู่ได้ด้วยความหวังว่าจะชนะคดีและได้ประกันตัว ตั้งคำถามว่าจะมีหน่วยงานใดมาชดใช้ในสิ่งที่สูญเสียไป โดยเฉพาะโอกาสในการเลี้ยงดูลูกชาย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม รายการทุบโต๊ะข่าวก็ได้เผยคลิปสัมภาษณ์ของเบนซ์หลังจากที่ได้รับอิสรภาพว่า เมื่อวานเจอกันแล้วก็ได้เจอกันมันก็ปลาบปลื้มใจ ด้วยคดีเราต่อสู้กันมายาวนาน ก็ได้กินกับข้าวฝีมือแม่ เป็นข้าวไข่เจียวกับผัดผักยังอร่อยเหมือนเดิม เจอลูกชายก็ยังเขินๆบ้าง เขาเรียกว่าป๊าป๋าป๊าป๋า หลังจากที่ได้ปล่อยตัวมาแล้ว เราก็ได้เติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายไปได้แต่ในส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันเลยขั้นนั้นมาแล้ว ในเรื่องของพ่อแม่ลูกยังไงก็ตัดไม่ขาดต้องเจอกัน จริงๆมีอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะทำก็คือจะไปบวช คุณแม่เขาก็อยากให้บวชแหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเริ่มต้นธุรกิจ สิ่งที่เราถนัดก็คือรถ เราอุทิศชีวิตให้กับมัน ทั้งแข่งรถ ซ่อมรถ เรามีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน วันนี้มันจบแล้ว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าเบนซ์นอนบ้านคืนแรกก็รู้สึกตื่นเต้น ยังทำตัวไม่ถูกเลย